สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Makhamkoo Crochet and DIY นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถักกระเป๋าใส่หูฟังบลูทูธกันนะคะ โดยที่คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปสอนถักตัวดอกไม้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย เราจะใช้เป็นเข็มถักไหมพรมนะคะ เบอร์ 7 แล้วก็เราจะขึ้นโซ่ 3 โซ่ ต่อมานะคะเราก็จะถัก F ทั้งหมด 7F รวมทั้งหมดแล้วก็จะได้ทั้งหมด 8 หลักนะคะ ส่วนตัวของกระเป๋านะคะ เดี๋ยวกิฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อถักได้ครบทั้งหมด 8 หลักแล้วนะคะ เราก็จะดึงนะคะตรงปลายแล้วก็ลูดมาให้เป็นแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนสีไหมพรมนะคะ กิฟจะใช้เป็นไหมพรมอีเกิลสีพายสีฟ้านะคะ อันแรกก็สีครีมก็เป็นไหมพรมอีเกิลสีพายเหมือนกันนะคะ โดยที่อันนี้นะคะเราก็ จะถักโดยการขึ้นโซ่3แล้วก็เราจะถัก 1F นะคะลงไป แล้ว เมื่อเราถัก 1F แล้ว จากนั้นเราก็จะ ถักโซ่นะคะอีก 3 โซ่ นี่เลยตามนี้เลยค่ะ 1 2 แล้วก็ 3 โซ่นะคะ จากนั้นเราก็จะ ถักปิดซีนะคะ จะแทงลงไปใน หลักเดียวกันแบบนี้เลย กลีบดอกไม้ถัดมานะคะ เราก็จะขึ้นโซ่3เหมือนกัน เราก็จะ ถัก 1F แล้วก็จะขึ้นโซ่3แล้วก็ถักปิดซีในหลักเดียวกัน เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 8 กลีบนะคะ มาทำกันเลยนะคะ เมื่อถักครบทั้งหมด8กลีบแล้วนะคะ เราก็จะตัดไหมโดยที่ว่าเราจะเหลือปลายไหมไว้นิดหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เย็บเก็บไหมให้เรียบร้อย ต่อมานะคะเราก็จะนำดอกไม้นะคะ เย็บติดเข้ากับตัวกระเป๋านะคะ เราก็จะได้เป็นกระเป๋าใส่หูฟังบลูทูธแล้วนะคะ กิฟไม่ได้ลงคลิปในช่องนี้มา สักพักจริงๆก็ไม่ใช่สักพักหรอก ก็นานแล้ว หลังจากนี้นะคะ กิฟก็จะกลับมาลงคลิปแบบเต็มตัวแล้วนะคะ หลังจากที่ ออกไปทำงานเป็นงานประจำมา คราวนี้ก็จะถึงคราวที่จะต้อง ลาออกจากงานประจำเราก็จะกลับมาทำ YouTube แบบจริงๆจังแล้ว หลังจากนี้นะคะ กิฟก็จะมาลงคลิปบ่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆคนที่ยังติดตามกิฟ แบบเสมอมาเลย ขอบคุณนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย